ปีนี้เราตั้งเป้าในการเติบโตไว้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปี แต่จริงก็ต้องตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องการวางแผนธุรกิจนะครับ ทีนี้พอมาครึ่งปีแรกเนี่ยจะเจอเรื่องโควิดเข้ามาหน่อยนึง <laughs> จึงทำให้แผนการเติบโตมันอาจจะสะดุดไปบ้าง แต่อย่างไรก็ตามเราก็ประกาศงบไปเรียบร้อยแล้ว ครึ่งปีแรกเราก็เติบโตได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้นะครับ ในแง่ของกำไรสุทธินะครับ อันนี้ก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยโดยทั่วไปแล้วภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะดีกว่าครึ่งปีแรก เพราะเหตุว่าส่วนใหญ่ลูกค้าผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มเกษตรกร ตอนนี้ก็เข้าไร่เข้านาได้ ทำมาหากินได้นะครับ นอกจากนั้นก็โรงเรียนมหาวิทยาลัยก็เปิดเทอม ก็แปลว่าอะไร แปลว่าผู้ปกครองก็ต้องใช้เงินนะครับ ดังนั้นความจำเป็นในการใช้เงินก็ต้องมากู้นะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังนี่โดยทั่วไปแล้วก็ถือว่าการดำเนินธุรกิจของ MTC เนี่ยจะดีกว่าครึ่งปีแรก ดังนั้นเป้าหมายทั้งปี ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยังยืนยันและยังมั่นใจว่าทำได้ตามเป้าหมายแน่นอนครับ เราวางแผนไว้ทั้งปีก็คือปีนี้จะเปิดสาขา หกร้อย สาขา คือเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมามันมี สี่พันหนึ่งร้อย สาขา บวก หกร้อย ก็เป็น สี่พันเจ็ดร้อย ตอนสิ้นปี แต่วันนี้มา สี่พันห้าร้อย ละ คือเปิดก่อนเท่าไหร่ไม่เป็นไร เพราะเปิดวันแรกเลยมันยังไม่มีลูกค้าหรอก <laughs> นะมันต้องใช้เวลา สาม เดือน สี่ เดือนเดินตลาด เพราะฉะนั้นถามว่าครึ่งปีแรกเปิดมาเกือบเต็มละ แต่ผลมันจะปรากฏในครึ่งปีหลัง ก็คือก็หาลูกค้าลูกค้ารู้จักเรา และลูกค้าเดินเข้ามาใช้บริการในครึ่งปีหลัง ดังนั้นแผนที่บอกว่าเติบโตแผน support คืออะไร คือการเปิดสาขาที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้ก็จะดึงลูกค้าเข้ามาได้ รวมทั้งเรื่องของอย่างที่ได้เรียนไปว่าฟ้าฝนมาตามฤดูกาล ชาวบ้านก็ต้องใช้เงินในการเพาะปลูก ในการลงปุ๋ยลงยาฆ่าแมลง พวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินทั้งสิ้นครับ การแข่งขันสูง จริงๆมันไม่ได้สูงหรอกครับ <laughs> มันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการแข่งขันก็มีสองกลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มในระบบกับกลุ่มนอกระบบ นอกระบบก็คือตามจังหวัดต่างๆ ตามอำเภอต่างๆ ก็มีท้องถิ่นอะร้านทองมั่ง ร้านขายมอเตอร์ไซค์มั่งก็เปิดทำธุรกิจแบบนี้ ซึ่งก็มีเยอะแยะไปหมด อันนี้เขาไม่ได้อยู่ในตลาดอยู่นอกตลาด อีกอันหนึ่งก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็มีบริษัทจดทะเบียนมากมาย ก็มีรายชื่ออยู่นะครับ ก็แข่งขันก็รู้ฝีไม้ลายมือกันอยู่ว่าใครเป็นยังไง มันก็แข่งกันเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่ารุนแรงไหม มันไม่รุนแรงนะครับ เหมือนเดิม นี่คือที่มีอยู่แล้ว อันที่สองก็คือผู้มาใหม่ ผู้มาใหม่อันนี้ก็ตามข่าวก็คือว่ามีแบงก์ออมสินสนใจจะลงมาทำ แล้วก็ยินดีฮะ อะไรที่ลงมาทำได้แล้วเป็นการช่วยเหลือประชาชนได้ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายๆ เราว่าเป็นสิ่งที่ดีกับประชาชน ทีนี้ออมสินก็เข้ามาก็จะมาในรูปของอัตราดอกเบี้ยที่ไม่สูงนะครับ ก็บอกไว้ว่าประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะให้บริการแข่งกับผู้ที่ทำอยู่แล้วเดิมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะเริ่มปีหน้า ก็พูดง่ายๆคืออีกหกเดือน เพราะฉะนั้นเราเป็นไงครับในฐานะที่เราเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมนี้นะครับจะมีผู้เข้ามาใหม่คือออมสินไม่หนักใจแล้วครับดีครับมาให้บริการกับประชาชนนะครับก็เป็นการแข่งขันกันแข่งขันกันด้านไหนครับด้านการให้บริการและดอกเบี้ยไม่สูงเกินไปก็เป็นดีครับเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ส่วนออมสินที่ประกาศไว้จะทำได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องคอยดูผลงานนะครับเพราะธุรกิจนี้ก็คงไม่ง่ายนักนะครับเรื่องดอกเบี้ยนี่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเดิมทีเดียวเนี่ยเขาให้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยดอกเบี้ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ต่อมาเนื่องจากประชาชนเดือดร้อนจากภัยโควิดนะครับก็คือตกงานบ้างนะครับแล้วก็ลดชั่วโมงการทำงานบ้างนะครับไม่มีอาชีพบ้างก็บอกว่าช่วยเหลือกลุ่มนี้หน่อยนะครับโดยการลดเพดานจาก ยี่สิบแปด เหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เก็บไว้ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบสี่ ก็จะหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ กระทบแน่นอน แต่ MTC เราในคิดดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันต่ำกว่า ยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นจะมีรูมเหลืออีกต้อง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะลดลงมาได้อีกลดลงมาเลยครับไม่กระทบหรอกครับนะเพราะเรากำหนดดอกเบี้ยต่ำกว่าที่เพดานกำหนดไว้ดังนั้นจึงไม่กระทบต่อผลการดำเนินงานของ MTC แต่ประการใดครับครึ่งปีแรกก็กำไรก็คือ margin ก็ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีส่วนต่างระหว่างต้นทุนกับต้นทุนเงินกู้นะครับกับต้นทุนกับเปรียบเทียบดอกเบี้ยระหว่างต้นทุนเงินที่กู้กับเงินที่ปล่อยนะครับก็เรียกว่านิมประมาณ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งปีหลังนี่เป็นอย่างไรครึ่งปีหลังก็คือตอนนี้สภาพคล่องในระบบมันสูงเพราะฉะนั้นเมื่อเราออกหุ้นกู้ใหม่ก็เชื่อว่าต้นทุนจะต่ำกว่าเดิมอันที่หนึ่งเช่นเคย สามจุดเจ็ด ก็อาจจะเหลือ สามจุดห้า สามจุดหก อันที่สองเรามีซอฟท์โลนจากแบงก์ออมสินมาอีกประมาณ ห้าพัน ล้าน นั้นดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ให้มาช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาโควิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เอาพวกนี้มาเฉลี่ยกันครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเงินของเราเนี่ยเชื่อว่าน่าจะต่ำกว่าเดิมจาก สามจุดเจ็ด อาจจะเหลือ สามจุดหก สามจุดห้า เพราะฉะนั้นช่องว่างไอ้ตรงตรงกำไรตรงนี้นะครับจาก สิบแปด อาจจะเดิม สิบแปดจุดหนึ่ง ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบแปดจุดสาม สิบแปดจุดสี่ กำไรมันจะน่าจะมากขึ้นครับการสำรองนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เอ็น พี แอล มากหรือน้อย นะครับ เอ็น พี แอล ตรงซึ่งก็ถือเป็นต้นทุนตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า Credit Cost เพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจไม่ดี เอ็น พี แอล สูงก็ต้องสำรองสูงตามไปด้วยสำรองสูงก็หักจากอะไรครับหักจากกำไรกำไรก็ลดน้อยลงไป ส่วนของเราหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล เราแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นสำรองเท่าไหร่ครับก็สำรองก็ต้องตามเกณฑ์นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นจึงกระทบต่อผลการดำเนินงานหรือกำไรเราน้อยเพราะกล่าวโดยสรุปก็คือว่าเราสามารถที่จะเก็บหนี้ได้ตามปกติลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรชำระเราได้เมื่อชำระได้ตามปกติ เอ็น พี แอล เราก็เป็นปกติที่เคยเป็นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เอาภาพใหญ่ๆเลยก็แล้วกันไม่ให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ครับยืนยันว่าทำได้ครับ คุมอยู่ครับคุมอยู่ความเสี่ยงก็จริงๆเนื่องจากเราได้รับใบอนุญาตมาจากธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นภายใต้ใบอนุญาตนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตาม นะครับหลายเรื่อง รวมทั้ง Market Conduct นะครับคือการไม่เอาเปรียบลูกค้า การไม่ยัดเยียดขายประกัน นะครับการคิดดอกเบี้ยตามเกณฑ์นะครับการที่จะต้องดูแลลูกค้าอย่างเสมอกันหมดอะไรพวกนี้ รวมทั้ง ความเสี่ยงทั้งเรื่องดอกเบี้ยที่อยู่ๆก็แบงก์ชาติก็บอกว่าขอลดดอกเบี้ยลงมานะ หรือแม้กระทั่งการค่าเรียกเก็บนะครับจากการที่เราไปลูกค้าค้างชำระเป็นค่าติดตามนะครับก็บอกให้ครั้งละหนึ่งร้อย แล้วถ้าจะลงพื้นที่นะครับไปดูพื้นที่จริงๆก็ไม่เกินห้าร้อยไอ้พวกนี้แหละคือปัจจัยที่มันเกี่ยวเนื่องกับการดำเนินงานที่เรียกว่าความเสี่ยงซึ่งเกิดจากผู้คุมกฎหรือแบงก์ชาติจะกำหนดมา ถามว่าเราปฏิบัติได้ไหม เราอยู่ภายใต้ใบอนุญาตแบงก์ชาติเราอย่างนั้นหนึ่งเราก็ต้องทำอยู่แล้ว สองขึ้นอยู่กับคุณเองคุณปฏิบัติคุณปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างไรและคิดค่าธรรมเนียมเขาอย่างไรอย่างเช่นค่าติดตามเขาบอกว่าต่อไปต้องไม่เกินหนึ่งร้อยนะผมเก็บแค่เก้าสิบบาทนะมันจะกระทบอะไรล่ะ นะครับแล้วถ้าขี่มอเตอร์ไซค์หรือไปติดตามในพื้นที่ไม่เกินห้าร้อยนะเอาผมไม่เคยคิดจากลูกค้าเลยมันจะไปกระทบอะไรผมล่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเองเราปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างไรเราคิดค่าบริการตรงนี้อย่างไรแม้แต่ Market Conduct กูจะไปยัดเยียดผลิตภัณฑ์ขายให้กับลูกค้านะประกันชีวิตประกันภัย เราก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถาม Market Conduct หรือสิ่งที่ ความเสี่ยงพวกนี้เข้ามากระทบไหมถ้าเราไม่ทำพวกนี้มันก็ไม่กระทบหรอกครับตั้งแต่เข้าตลาดมาวันแรกจนถึงวันนี้หกปีหกปีมีสี่ไตรมาสก็ยี่สิบสี่ไตรมาสยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสี่ไตรมาสนะครับ New High ตลอด New High ตลอดเพราะอะไรเพราะเราโตตลอดนี่ครับเราโตตลอดเพราะฉะนั้นโตแปลว่าอะไรก็อย่างที่บอกว่าไตรมาสสามนี้นะครับเทียบกับไตรมาสสองโตเท่าไหร่ครับโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็รายรับก็โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรก็โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้อง New High ไปเรื่อยสิครับผมเป็นคน conservative นะฮะเราทำธุรกิจที่เราไม่เน้นความหวือหวา นะครับเราไม่ได้ขายน้ำเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่มีสีสันนะครับใส่สีนู้นสีนี้ไปเพื่อหลอกล่อลูกค้าไม่ใช่ แล้วก็เหมือนสถาบันการเงินที่ conservative ผลิตภัณฑ์เรามีห้าผลิตภัณฑ์ครับ MTC เรามีสินเชื่อรถจักรยานยนต์สินเชื่อรถยนต์สินเชื่อโฉนดที่ดินสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์และสินเชื่อ พิโคสินเชื่อนาโนแล้วก็สินเชื่อ พีโลนเรามีแค่ห้าผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ยังยืนยันอย่างนี้อยู่ เพียงแต่เราขยาย product ที่มีอยู่เนี่ยให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดซะก่อนเพราะฉะนั้นถามว่าผลิตภัณฑ์เพิ่มไหมไม่เพิ่มแล้วก็เท่าเดิมแต่ขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้นครับเเราเองเราก็ได้รับการวิเคราะห์หรือได้การสอดส่องดูแลจากนักวิเคราะห์นะครับจากที่ปรึกษาต่างๆนะครับก็ประมาณสิบหก โบรกเกอร์นะครับก็ให้คะแนนว่าต้องซื้อนะครับราคาก็หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปดนะครับถ้า consensus ก็อยู่ที่หกสิบหก บาทต่อหุ้นแล้วก็ยังบอก growth ก็ยังดีนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ในส่วนเราเองเราเป็นผู้ที่ประกอบกิจการนะครับเป็นผู้ที่ทำธุรกิจ ปีนี้บอกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีแรกทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรกถ้าไปคิดต่อว่าได้ไม่ได้ครึ่งปีแรกมาแล้ว สองพันห้าร้อย ล้าน ครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรกถ้าไปคิดต่อว่าควรจะเป็นเท่าไหร่ เท่าเท่าเดิมว่ามันก็ ห้าพัน เห็นเห็นอยู่แล้ว แต่เท่าไหร่ผมไม่ทราบผมไม่สามารถชี้นำได้นะครับต้องไปคิดกันดูเพราะฉะนั้นยืนยันกับท่านนักลงทุนท่านผู้ถือหุ้นนะครับว่าผมเองก็ทำธุรกิจนี้มา สามสิบ ปีแล้ว นะครับแล้วก็สามารถเติบโตได้ตลอด นะครับในขณะเดียวกันหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ของเราก็ต่ำมากเราคุมอยู่ เพราะฉะนั้นยังยืนยันว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่โกรธยังเติบโตได้หนี้เสียคุมได้ นะครับผลการดำเนินงานดีพื้นฐานแน่นเพราะฉะนั้นอนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไรครับก็ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปว่าจะเติบโต ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกำไรแล้วครับราคาแล้วครับก็เป็นไปตามนั้นแหละครับ